เราไม่ได้ออกมันหลุดเอง
ต้องแกะ
ต้องเริ่มใหม่ รายการนี้จะได้จบเร็วขึ้น
เฮ้ยนี่หอมมันยังไม่
เอามาให้เขาดมกันหน่อย
แพ้เลยครับแดง
โทรไปแล้ว
อ้าว
ไหนต้องติดแน่นอน
รู้เลยอะเสียงเนี่ย
Happy Valentine นะครับ
โดมโทรไปเป็นใครคะบอกให้คนเรารู้หน่อย
ได้กินช็อกโกแลตเปล่า
กุหลาบสี ขาวมา แกะเลย
นี่ queen ครับผม queen เฮ้ยชอบนี้มากเลย ว่าแล้วโดมต้องชอบดอก
นี่ตอนนี้อุปกรณ์เราก็พร้อมแล้วนะคะ หลังจากไปดูดอกกันประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นถึงอีกวันหนึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชมนี้วันที่ 15 แล้วนะคะ หลังจากที่เลือกดอกกันไป 8 ชั่วโมงพร้อมแล้วก็เริ่มเลย ตั้งหน้าตั้งใจกันมาก
ไว้ในน้ำเลยครับอย่างเงี้ย
ตัดก่อน
ต้องอยู่ในน้ำเลยถ้าเกิดโดนอากาศนานๆแบคทีเรียก็จะเข้า
เลยแล้วต้องตัดก่อน
ต้องตัดก่อนเปิด
แล้วก็เยื่อใหม่เขาจะหลุด
เราเก็บไว้ก่อน
เราตัดแค่ที่เราจะใช้พอนะคะ ตัดแค่ที่จะใช้
อ๋อตัดแค่ที่ใช้ อันนี้ของเฟรมกี่อัน เล็กๆเฮ้ยนี่หอมมันยังไม่โดนนี้
หอมจริงปะ
หอมจริงดมเลย
เขินนะทำแบบเนี้ยเดี๋ยวทำเป็นเล่นไป
ของเราแบบนี้นะครับแบบ ไม่มีสาร เคมีอันตรายต่อคนนะครับ
อ๋อ
คือไม่ใส่เคมีเลย
มีเป็นสารเคมี ที่ไม่มีอันตรายต่อคนอ่ะใช่เพราะฉะนั้นเราอันนี้ของเราสามารถจับได้ดมได้
อ๋อพอจะมีสักดอกสองดอกที่มีสารเคมีไหมคะ เอามาให้เขาดมกันหน่อย
แพ้เลยครับ
รายการนี้จะได้จบเร็วขึ้น
ไม่เราไม่ได้ออกมันหลุดเอง
อ๋อแล้วดมกำมาทำไมอ่ะ
เอาเพราะว่า เปลือกมันโดนผสม พี่เฟรมไง
เลือกของแต่ละของตัวเองออกมาวางเลยค่ะ
เอา
เอาออกมาวางไว้เอาออกมาวางไว้แบบนี้เลยเอามาวางไว้ให้แบบเหมือนกับจะหยิบทีละอันขนาดนั้น เรียกว่า spiral รูป spiral วิธีการ spiral ก็คือ เหมือน ทำให้ดอกไม้เป็นวง
ว้าว
ครับผมไปแล้ว
ใช่
จบอย่างนี้
ดูก่อนก็ได้ดูก่อนก็ได้ ให้มันไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือไขว้กันก่อนใช่ไหมคะไขว้แล้วก็วาง
อืม
อ๋อโอเค
ใช่
แล้วก็วางอีกอันหนึงไปเรียง1 2 1 2 3 4 5 6อย่างเงี้ย
spiral ไม่ใช่ spider นะสไปเดอร์แมน
ใช่ วาง1 2 3 4 5 6ไปเรียงไปเรื่อยๆ
สไปรัล
สไปรัล
เจ้า
ก้านมันจะไม่
ไม่ทับกันเลย
ก้านมันจะไม่แบบมันจะไม่ขัดทิศทางกันทิศทางมันจะไปในทิศทางเดียวกัน สมมติพอเราเสร็จแล้วเนี่ยพอเราตัดก้านอะมันจะตั้งได้
Amazing เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวเราติดตาม
ไหนดูซิ
ขัดกันหมดเลย
ครับผม
ขัดกันทุกคนเลย ไม่ใช่สไปรัลแล้ว
ใช่
แต่มันไม่ได้ perfect เพราะว่า
เอ้ยของโดมได้อยู่นะ
ว้าว ของโดมได้นะ
ได้อยู่ได้ไหมครับพี่บิว
ถูกชื่อบาว
แล้วนับเดียวกันเลย อันนี้ผิดต้องนะคะ ต้องแก้
ต้องแก้
ต้องเริ่มใหม่
ทำมากี่ปีแล้ว
ของเป็นเลิศ6 ปี
6 ปี
ว้าว
ทำเองเท่ากับ
ว้าว
ต้องการมันจะเยอะกว่านี้แล้วมันก็จะตั้งได้แบบนี้
มันเป็นรูปหัวใจเลย
ให้รอแป๊บ
ง่ายครับทุกคนบอกเลยว่า
ไม่ง่าย
อย่างเงี้ยมันก็ยังขัดกันอยู่นะคะมันเห็นไหมมันมีก้านนี้ขัดตัวนี้อยู่แล้วก็ดึงออกมา ก็วางใหม่ได้
จับ
เข้าใจ นี่ จะเสร็จแล้วเก็บเงินที่โดมเพชรธำรงชัยเลยนะคะ
ส่งให้ที่บัญชีให้
ไอ้นี่ด้วยค่ะฤชานนท์ศรีประสิทธิ์เดชาค่ะ
ก็ตั้งได้เลย
อันนี้ให้ใคร
ไม่บอก
ไม่บอกตา เสียดายน้องก้องไม่ได้มาทริปนี้ด้วย งั้นได้รับดอกไม้จากน้องก้องละ
ว้ายจริงหรือเปล่า
นี่นะคะผลงานของสองหนุ่มลาวเป็นไงบ้างคะ
สวยมาก หอมมากด้วย ตื่นเต้น นี่ครับแล้วก็ขอบคุณดอกไม้สวยๆนะครับจากทางร้าน
เป็นเลิศ
เดฟรัวนะครับผม
เดี๋ยวขอพูดชื่อร้านหน่อยเป็นเลิศเดฟ
เดฟรัวภาษา
ฝรั่งเศส France
ครับก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่บราวน์
ครับผม
สวย หอมๆนะครับมาจากเคนยาเลยนะ จริงๆดอกไม้ในร้านคือมาจากเคนยาหมด
ว่าแต่ดอกไม้นี้จะไปให้ใครคะ
เดี๋ยวผมโทร
แย่ละ อ่ะโทรหาใครเอ่ยอ่ะ
ใครอ่ะ
ปาจี้
ค่ะว่าไงค่ะ
Happy Valentine นะครับ
ว่าไงน้องโดม สวัสดีค่ะ
ดีครับ Happy Valentine
ค่ะ
แม่อย่าโป๊นะครับ
อะไร
ขอร้องเขาถ่าย
ไม่ได้เป๊ะ
คน นะรักรักป้าจี้นะ เดี๋ยวขอรถคันหนึ่งหน่อยนะวาเลนไทน์วันนี้ซื้อรถให้โดมหน่อยนะ
ค่ะ เออเออเออเช่าตรงนี้แหละเช่าตรงรถอะไรดีรสสตรอเบอรี่รสช็อกโกแลต
ไม่ใช่รถยนต์ อยากได้รถยนต์
เฟอร์รารี่เท่านั้นยุคนี้เขาขับแต่เฟอร์รารี่
อย่า เออเออเฟอร์รารี่เปิ้ลไอรินเหรอ
ทรงพลังดังเฟอร์รารี่ที่ไม่เคยคิดแรง
คิดถึงนะจ๊ะ
ครับ
อ่า
ฉันตกใจใครโทรมาไม่โทรศัพท์งงมาก
โอเค Happy Valentine นะครับ Love you รักคุณแม่สวัสดีครับ
พี่เราจะเป็นกันจ้า ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
ครับ
คอมพิวไปหนึ่งคนเหลืออีกหนึ่งคนเพราะว่า
โทรไปเมื่อกี้คือแบบโอ้
ไม่รับ
ไม่รับ ไม่กดโทรใหม่โทรใหม่
เมื่อกี้โดมโทรไปเป็นใครคะบอกให้คนเรารู้หน่อย
ปาจี้ G string นะครับ
เป็นปัจจี้จีสตริงของเรานั่นเองนะค่ะ
ใช รักเขามาก
อ่า
เชื่อ
ส่วนพี่เฟรมยังไงหรือว่าเราติดตามคืนนี้
เดี๋ยวเราติดตามคืนนี้เลย ยังไงก็ติดแน่นอน
อืม
น่าจะสลีปอยู่เดินทางเหนื่อยอะไรเงี้ย
อ๋อว่าแต่ที่โทรไปเราไม่บอกเนาะเราอุบไว้ก่อนเนาะว่าเป็นใครไม่บอก
ไม่บอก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 
นะ
ฝากเป็นราชเฟอร์ด้วยนะคะ ถ้า เป็นคนที่รักกุหลาบรักดอกไม้นะคะ มาที่นี่ได้เลย มีกุหลาบเยอะมากๆเลยค่ะ
มากมากต้องบอกเลยมากๆครับทุกคนดูในห้องคือแบบ ครับผมก็ฝากเป็นเลิศเดอะโปรได้นะครับผม
อืม
ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบา
บ
ย
อย่าลืมกด
าย
subscribe
ไลค์และแชร์ด้วย